ถอดรองเท้าด้วยนะครับ
กระเป๋าไว้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ตั้งจิตดีๆไม่ต้องก้มนะครับยืดตัวตรงครับ
ยกน้ำรอเลยนะครับ
ยืดตัวตรงๆพี่ยืดตัวตรงๆ ครับยืดตัวตรงๆพี่ ไม่ต้องก้มไม่ต้องก้มมองหน้าท่านเลย ถวายเนี่ยมองหน้าท่าน นะครับ ยกขึ้นถวายแม่ไม่รับของตาไม่รับของใจนะครับ ไม่เอากระเป๋าตังค์ออกมานะครับ ไม่เป็นไรพี่ ถวายเด็กวาง
ยกขึ้นสูงหน่อยครับยกขึ้นสูงหน่อยยกขึ้นสูงหน่อยหลวงตาจะได้ไม่ต้องก้มนะครับ
ด้านหน้านะครับด้านหน้าที่เดินนำหน้าหลวงตานะเขาบอกว่าให้ดูผ้าด้วยให้เปิดผ้าดูทุกคนด้วยนะบางคนเอากระเป๋าตังค์ซ่อนเหมือนเดิมอีกแล้วนะ เปิดผ้าดูด้วยนะบางคนเอากระเป๋าตังค์ซ่อนนะ
ตรงกระเป๋าตังค์ไว้ข้างหลังพี่กระเป๋าไว้หลังเลยพี่
ไม่ต้องให้ปูเลย
ได้พี่จับคนได้นั่นแหละถูกต้องพี่จับสองมือ
ครับครับมามาได้เลยครับ
ยืดตัวตรงนิดนึงครับ อ่าอย่างนั้นนะครับ ได้เต็มๆเลยครับ
หลบเอานะ
ครับ อันนี้เป็นคณะติดตามนะครับเป็นคณะติดตาม เดินทุกหลักกี่โมงกิโลเหมือนหลวงตาใช่ไหมครับพี่ทุกหลักกิโลเลยนะ
ตั้งแต่ภูเก็ตนะ
ตั้งแต่ภูเก็ตเลยสุดยอดพี่นับถือใจครับ
รอบแล้วด้วย รอบแล้วก็อีก ได้แล้วสองพันกว่าโล
สองพันกว่าโลนะตอนนี้ ครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นสะพานบุญบอกต่อด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นสะพานบุญบอกต่อกันด้วยนะครับตอนนี้นะครับหลวงตา ได้เดินออกจากศาลเจ้าแม่กวนอิมทุ่งวิชัยนะครับมุ่งหน้าไปทางสามงามนะครับมุ่งหน้าไปทางสามงามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ตอนนี้อยู่ตรง แยกสี่แยกทุ่งวิชัยนะครับตอนนี้อยู่สี่แยกทุ่งวิชัยนะครับ ผ่านก่อนเลขกี่โมงอันนี้ยังยืนยันไม่ได้นะครับยังยังยืนยันไม่ได้นะครับ เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์เป็นสะพานบุญบอกต่อกันด้วยนะครับตอนนี้หลวงตาได้เริ่มเดินออกธุดงค์นะครับจากศาลเจ้าแม่กวนอิมทุ่งวิชัยนะครับ ตอนนี้ครับเดินผ่านถึงสี่แยกทุ่งวิชัยแล้วนะครับเดินผ่านถึงสี่แยกทุ่งวิชัยด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเป็นสะพานบุญบอกต่อกันนะครับ หลวงตาท่านเดินไวมากนะครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์
ยกน้ำสูงเลยนะครับหลวงตาจะได้ไม่ต้องก้มนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นสะพานบุญบอกต่อด้วยนะครับ
ยกรอเลยครับยกรอเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ย ข้างหน้าเว้ย เหมือนเดิมตามที่คุยกันไหม ครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ถวายหลวงตาได้เลยนะครับ
ยกน้ำรอถวายเลยนะครับยกน้ำรอถวายเลยนะครับ
ยกน้ำรอ
ยกน้ำรอเลยนะครับยก
ยกรอเลยนะครับ
ยกสูงนะครับอย่าให้กลมหลวงตาก้มนะครับ สาธุครับผมสาธุครับเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ใจเย็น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 จับน้ำครับจับ
ยกน้ำขึ้นสูงครับยกน้ำขึ้นสูงครับ
น้ำขึ้นสูงด้วยครับ
ยกน้ำขึ้นสูงนะครับ นั่งเลยครับถอดรองเท้านะครับถอดรองเท้านะครับ ถอดรองเท้าด้วยนะครับห้ามยืนนะครับ น้ำแพ็คเดียวยกขึ้นสูงครับหลวงตาจะได้ไม่ก้มต่ำครับ
น้ำขึ้นรอเลยนะครับ
น้ำแพ็คเดียวยกขึ้นสูงเลยครับจะให้หลวงตาไม่ต้องก้มนะครับ ขอบคุณมากครับที่แชร์ให้นะครับขอบคุณนะครับที่เป็นสะพานบุญให้นะครับเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่วงนี้นะครับหลวงตาถึงสี่แยกทุ่งวิชัยแล้วนะครับสี่แยกทุ่งวิชัยครับมุ่งหน้าไปทางสามงามนะครับมุ่งหน้าไปทางวัดสามงามนะครับตอนนี้หลวงตาท่าน ธุดงค์ถึงสี่แยกทุ่งวิชัยนะครับถอดรองเท้าด้วยนะครับถอดรองเท้าด้วย น้ำแพ็คเดียวยกขึ้นสูงนะครับหลวงตาได้ไม่ก้มต่ำนะครับ ไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับรถติดครับ ไปเลยครับรถติดครับรถติด
ยกน้ำขึ้นสูงเลยนะครับ
น้ำแพ็คเดียวยกขึ้นสูงเลยนะครับหลวงตาได้ไม่ก้มต่ำครับ
อันไหนที่มาหลายแพ็คซ้อนกันก็ได้ครับพี่ซ้อนแล้วก็จับเข้าไว้ครับซ้อนกันแล้วก็จับไว้
ลูกค่ายลูกค่ายมาตรงหลวงตาคนหนึ่งครับลูกค่ายสับงามเคลียร์การจราจรครับ สาธุครับผมเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์เป็นสะพานบุญให้ด้วยนะครับเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์เป็นสะพานบุญให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณที่แชร์ให้นะครับขอบคุณครับ สาธุครับผมสาธุครับ ยกน้ำขึ้นสูงเลยครับหลวงตาได้ไม่ก้มต่ำครับยกน้ำขึ้นสูงเลยครับ สวัสดีสองร้อยแปดสิบแปดคนดูนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นสะพานบุญบอกต่อๆกันครับช่วงนี้หลวงตาเริ่มเดินออกธุดงค์แล้วนะครับเริ่มเดินออกธุดงค์จากศาลเจ้าแม่กวนอิมทุ่งวิชัยนะครับเริ่มเดิน สวัสดีสามร้อยคนดูครับผมสามร้อยคนดูครับสวัสดีครับ
จับไว้เลยครับจับน้ำเลยครับ
จับน้ำเลยครับผมจับน้ำเลยครับ
จับน้ำไหมครับ
สวัสดีสามร้อยกว่าคนดูด้วยครับ น้ำแพ็คเดียวยกขึ้นสูงๆเลยนะครับอย่าให้หลวงตาก้มนะอย่าให้หลวงตาก้ม ตอนนี้เลยสี่เลยสี่แยกทุ่งวิชัยมาหน่อยนะครับเลยสี่แยกทุ่งวิชัยมาหน่อยแล้วนะครับ น้ำแพ็คเดียวยกขึ้นสูงเลยนะครับอย่าให้หลวงตาก้มนะครับ
ยกเลยนะครับยกถวายนะครับยกครับ
น้ำแพ็คเดียวนะครับยกเลยถ้าหลายแพ็คเอาวางซ้อนไว้นะครับหลายแพ็คเอาวางซ้อนไว้ยกขึ้นสูงเลยนะครับหลวงตาได้ไม่ก้มต่ำนะครับ น้ำแพ็คเดียวยกขึ้นสูงๆเลยนะอย่าให้หลวงตาก้มนะ สวัสดีสี่ร้อยคนดูด้วยนะครับแชร์ให้แล้วครับขอบคุณที่อัปเดตให้ชาวนครปฐมขอบครับยินดีครับผมยินดีครับผม ครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับตอนนี้หลวงตาเริ่มเดินธุดงค์ออกจาก ตำบลห้วยพระศาลเจ้าแม่กวนอิมทุ่งวิชัยนะครับเริ่มเดินออกกันนะครับช่วงนี้เลยสี่แยกทุ่งวิชัยมาแล้วนะครับกำลังมุ่งหน้าสู่ ตำบลสามงามนะครับตำบลสามงามนะครับจะใช้เส้นทางนะครับสาม สามงามนะครับแล้วก็ไปทาง บางเลนดอนตูมนะครับเส้นดอนยอเกาะแรดนะครับ รายละเอียดไงติดตามได้ทางเพจนี้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สาธุครับผมสาธุครับขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีสี่ร้อยกว่าคนดูด้วยนะครับ สำหรับคนที่จะรอนะครับตรงตำบลสามงามครับเตรียมตัวได้เลยนะครับเตรียมตัวได้เลยนะครับช่วงนี้เลยสี่แยก ช่วงนี้เลยสี่แยกทุ่งวิชัยมาแล้วนะครับ ยกขึ้นสูงเลยครับยกขึ้นสูงเลยครับ
เอายาอะไรนะ ได้ยัง
ไปกินสั่งคนไปแล้ว
ยัง
สั่งไปแล้วสั่งไปแล้ว
แชร์แล้วครับขอบคุณครับแชร์แล้วครับขอบคุณครับ น้ำแพ็คเดียวยกขึ้นสูงเลยนะครับน้ำแพ็คเดียวยกขึ้นสูงเลยหลวงตาได้ไม่ก้มต่ำครับ ยกขึ้นสูงๆเลยครับนั่งลงแล้วยกขึ้นสูงครับหลวงตาได้ไม่ก้มต่ำนะครับ ถอดหมวกออกครับถอดหมวกออก ครับขอบคุณครับที่แชร์ให้นะครับขอบคุณมากครับ ครับผมเส้นทางบางเลนนะครับจะวิ่งทางกอแลดดอนยอกอแลดนะครับ สถานที่การพักเดี๋ยวจะจะมาแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับจับน้ำมาเลยครับจับน้ำมาเลยครับ
รถด้านรถด้วยนะครับข้างหลังรถติดครับ
แชร์แล้วครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีเกือบห้าร้อยคนดูด้วยนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ครับผมแชร์ถึงพันคนเลยครับให้คนดูเยอะๆนะครับขอบคุณครับ ครับฝากแชร์นะครับถ้าเกิดใครแชร์ก็ได้บุญนะครับใครแชร์ได้บุญนะครับเป็นสะพานบุญบอกต่อๆกันนะครับถือว่าเป็นสะพานบุญบอกต่อๆกันนะครับฝากแชร์ด้วยนะครับ แชร์แล้วครับแชร์แล้วครับครับขอบคุณมากครับแชร์แล้วครับแชร์แล้วครับครับขอบคุณครับ
น้ำมาไว้เลยครับ
พี่ครับลมหน่อยครับลมหน่อยครับลมหน่อยครับ แชร์ให้แล้วครับครับขอบคุณครับแชร์ให้คนดูเยอะเลยครับแชร์ให้คนดูเยอะเลยครับชาวจังหวัดนครปฐมครับแชร์ให้คนดูเยอะเลยนะครับตอนนี้นะครับหลวงตาเลย สี่แยกทุ่งวิชัยมาแล้วนะครับกำลังมุ่งหน้าไปทางดอนตูมนะครับมุ่งหน้าไปทางดอนตูมอ่าเส้นทางสามงามนะครับ จะใช้เส้นทางสามงามแล้วก็ดอนยอเกาะแรดนะครับจะใช้เส้นทางนี้นะครับ สำหรับคนที่รออยู่ในในเขตตำบลสามงามนะครับเตรียมตัวเลยนะครับตอนนี้หลวงตาเลยศาลเจ้าแม่เอเลยสี่แยกทุ่งวิชัยมาแล้วนะครับ ใกล้เคียงเข้าเขตตำบลสามงามแล้วครับผม
เจ๊เจ๊ เอ้ยบอกบอกไอ้ผู้หญิงนะเดินเดินออกทางหน่อยขึ้นมาทางนี้
เจ๊ผู้หญิงคนนั้นน่ะเข้าในผู้หญิงคนนั้นน่ะ ข้างหน้ามึงอ่ะ เข้าใน
ทางหน้าน่ะบอกให้อย่าเพิ่งเดินเดินหน้าหนังตา
อย่าน้องเข้าข้างใน ถึงไหนแล้วครับเออเลยสี่แยกทุ่งวิชัยมา